ใช้คำพูดปลอบประโลมเพื่อรักษาแผลใจ เคยเกลียดตัวเองบ้างไหมคะ เคยเกลียดไหมว่าตัวเองทำไมถึงเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ลองย้อนกลับไปสมัยอดีตของเรานะคะว่า ในอดีตเราเป็นอย่างไร อะไรที่มันมีผลต่อพฤติกรรมของเราในปัจจุบันนี้ อย่างเช่นชายหนุ่มคนหนึ่ง เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ได้เรื่อง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ และเขาก็จะเอาแต่ตำหนิตัวเอง ว่าตัวเอง และเวลาที่ทำอะไรไม่ได้เรื่อง ไม่สำเร็จ เขาจะว่าตัวเองอย่างรุนแรง เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาจะต้องใช้คำพูดที่ลงโทษตัวเองขนาดนั้น เมื่อเขาไปเรียนคอร์สพลังจิตใต้สำนึก และเขาได้ย้อนมองไปที่อดีตของเขา เขาถึงได้พบว่าสิ่งที่ทำให้มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเขาในปัจจุบันนี้ ก็คือที่เขาได้รับการกระทำจากคนอื่น และทำให้เขาตำหนิตัวเอง อย่างเช่น ในเรื่องครอบครัว เวลาโดนแม่ดุ เขาก็จะเผลอตำหนิตัวเอง เอาแต่พร่ำบ่นว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ ทำให้แม่โกรธแล้ว แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันเป็นเด็กไม่ดี ทำไมฉันเป็นเด็กไม่ดีแบบนี้นะ จะพูดอย่างนั้นอีก เพราะเขารักแม่มาก เพราะแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ต้องทำมาหากิน เพื่อที่จะมาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกๆ เพราะไม่มีพ่อแล้ว เพราะฉะนั้นการที่แม่โกรธ หรือทำอะไรที่ให้แม่ไม่สบายใจ เขาก็จะเฝ้าตำหนิตัวเอง ว่าตัวเองเป็นภาระ ทำให้แม่เสียใจ หรือว่าเวลาไปโรงเรียน เวลาโดนเพื่อนๆแกล้ง เพื่อนไม่เล่นด้วย เขาก็จะคิดแต่ว่าเขาเป็นเด็กไม่ดี เลยทำให้เพื่อนๆเกลียด และเขาก็จะติดนิสัย เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา เขาก็จะพูดตำหนิตัวเอง เอาแต่พูดว่าฉันเป็นคนไม่เอาไหน ฉันมีแต่ข้อเสีย คงไม่มีใครรักฉันหรอก ฉันเป็นคนนิสัยไม่ดี เลยทำให้เพื่อนๆไม่รัก แม่ไม่รัก จากคำพูดที่เขาพูดบ่อยๆเนี่ย เป็นการส่งพลังแห่งความเกลียดชังตนเอง ทำให้ไม่ว่าเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานขนาดไหน ก็ไม่อาจทำให้เขาทำใจชอบตนเองลงได้ แต่ก็ยิ่งทำให้เขามีโชคร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาได้ค้นพบว่าสาเหตุที่ทำให้เขาโชคร้ายและไม่ชอบตัวเอง เกิดเพราะเขาชอบตำหนิตัวเอง เขาก็ได้ทำการชำระล้างพลังงานลบแห่งนี้ เขาได้ทำการปลุกปลอบพลังงานจิตใต้สำนึกของเขา บอกเขาว่าตอนนั้นที่ถูกแม่ดุขมขื่นมากสินะ หรือเมื่อก่อนที่โดนเพื่อนแกล้งมันเศร้ามากเลยนะ แต่เราก็จะผ่านมันไปด้วยกัน เขาใช้คำพูดแบบนี้บ่อยๆ ทุกวันทุกวัน จนกระทั่งเขารู้สึกว่าเขาสบายใจขึ้น และเขาก็ทำงานที่ประสบความสำเร็จขึ้นได้ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดรั้งเขาได้แล้ว เห็นไหมคะว่าการรู้จักยอมรับและปลอบประโลมบาดแผลในใจ นี่แหละคือก้าวแรกแห่งการชำระล้างความเกลียดชังต่อตนเอง ดังนั้นยอมรับเหตุการณ์น่าเศร้า และรู้จักใช้ถ้อยคำปลอบประโลม จิตใต้สำนึกของเรา รู้จักยอมรับเหตุการณ์ที่น่าเศร้า เลิกการใช้คำพูดที่ตำหนิตัวเอง และ รู้จักใช้ถ้อยคำปลอบโยน ก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในไม่ช้าค่ะ